จริงหรือไม่เชื้อฟันผุส่งต่อผ่านน้ำลายจากการจูบ
มาแล้วรูปหล่อมาเติมพลังหน่อยลูกแต่มันร้อนนะเนี่ยเดี๋ยวยายเป่าให้ก่อนนะลูก
วายหยุดเลยนะ บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าป้อนข้าวหลานอย่างนี้ วันก่อนหนูเปิดดูเฟซอ่ะเขาบอกเชื้อฟันผุอ่ะ มันส่งผ่านน้ำลายจากการจูบได้จริงๆแล้วที่ยายอมอาหารมันก็ส่งผ่านน้ำลายได้เหมือนกันนะยาย
ตอนเด็กๆอ่ะฉันก็ทำอย่างนี้ให้แก แกไม่เห็นเป็นไรเลยฟันผุอ่ะมันของใครของมันมันจะติดต่อกันได้ยังไง
ไม่จริงอ่ะยาย
ไม่งั้นแกก็ฟันผุไปตั้งแต่เด็กๆแล้วสิ
ฟันผุติดต่อผ่านทางการจูบได้จริงไหม การที่ปากของคนสองคนเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนน้ำลายระหว่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีการจูบแบบดูดดื่มเนาะระหว่างคู่รักนะครับ ในทางทฤษฎีเนี่ยก็อาจจะสามารถมีการส่งผ่านหรือแลกเปลี่ยนเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำลายได้ ซึ่งก็รวมไปถึงเชื้อฟันผุด้วย ฟันจะผุได้ต้องอาศัยปัจจัยก่อโรคอื่นๆหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ ถ้าเราสามารถควบคุมปัจจัยเสี่ยง หรือปัจจัยก่อโรคฟันผุอื่นๆได้ดี ฟันเราก็จะไม่ผุครับ
เวลาเราป้อนอาหารร้อนๆเนี่ยคุณแม่ก็มักจะเอาอาหารเนี่ยไปอมไว้ในปากก่อนเพื่อให้เย็น อาหารนั้นน่ะก็จะปนเปื้อนน้ำลายของคุณแม่ไปด้วย เมื่อป้อนไปแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการส่งผ่านเชื้อ เหตุการณ์นี้มีหลักฐานทางงานวิจัย support ชัดเจนนะคะว่าเชื้อจากคุณแม่เนี่ยสามารถส่งถูกส่งไปยังลูกได้
โรคติดเชื้อที่สำคัญหลายโรคนั้นสามารถติดต่อผ่านการปนเปื้อนหรือแลกเปลี่ยนน้ำลายได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ซึ่งโรคบางโรคก็เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียวโดยโรคที่สำคัญยกตัวอย่างเช่นโรคจากการติดเชื้อไวรัสอย่างไข้หวัดใหญ่โควิด สิบเก้า ไวรัสตับอักเสบโรคมือเท้าปากโรคเริมหรือคางทูมเป็นต้น แล้วปัจจัยอื่นที่ทำให้เกิดโรคฟันผุนอกจากการมีเชื้อก่อโรคนั้นมีอะไรบ้างครับ
ฟันผุคือการที่โครงสร้างของฟันนะคะถูกทำลายด้วยกรดที่ผลิตจากเชื้อโรคค่ะหลักๆก็จะมี dental biofilm เรียกง่ายๆว่าคราบจุลินทรีย์หรือขี้ฟันนั่นแหละเชื้อโรคก็จะอยู่ในขี้ฟันนี้รวมถึงน้ำตาลที่อยู่ในอาหารหรือเครื่องดื่มที่เรารับประทานกันพฤติกรรมการกินด้วย
ทีนี้ฟันผุเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ถ้าคราบจุลินทรีย์หรือคราบขี้ฟันเนี่ยไม่ถูกกำจัดออกไอตัวเชื้อโรคที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นกรด แล้วกรดเนี่ยสามารถทำการย่อยสลายแร่ธาตุที่ผิวฟันได้นะครับ แล้วก็เกิดกลายเป็นรอยผุระยะแรกได้ ซึ่งถ้าปล่อยให้มันลุกลามต่อไปเนี่ยรอยผุเนี่ยก็จะลุกลามมากขึ้นและเกิดเป็นรูขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้ารูผุเนี่ยลุกลามลงไปจนถึงชั้นเนื้อฟันเนี่ยครับ ก็จะทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้ และถ้าลุกลามต่อไปจนถึงชั้นในสุดก็คือชั้นโพรงประสาทฟันเนี่ย คนไข้ก็จะมีอาการปวดฟันอย่างมากได้ครับ
ง่ายๆเลยก็คือโรคฟันผุเนี่ยไม่ใช่โรคที่เกิดภายในชั่วข้ามคืนต้องมีระยะเวลาพอสมควรเป็นหน่วยเดือนหรือเป็นปีกันเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อเกิดฟันผุแล้ววิธีการรักษาที่ถูกต้องคือการมาพบทันตแพทย์ ทันตแพทย์จะทำการกรอกำจัดฟันในส่วนที่ผุ ซึ่งมีเชื้อโรคออกไปก่อน แล้วจึงทำการบูรณะฟันที่เหมาะสมต่อไป ขึ้นอยู่กับปริมาณเนื้อฟันที่เหลืออยู่ ดังนั้นเมื่อเกิดฟันผุไม่ควรรอให้ปวดฟันถึงค่อยมาหาหมอ เพราะหากฟันผุทะลุโพรงประสาทฟันแล้ว ก็อาจจะต้องทำการรักษารากฟันหรือถอนฟันร่วมด้วย ซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาที่ตามมาสูงกว่าการรักษาฟันผุในระยะแรก แบบนี้เราจะมีวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดฟันผุขึ้นครับ
หลังจากเรารักษาฟันแล้วเราจะอุดฟันไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งวางใจว่ามันจะไม่ผุอีก มันมีโอกาสที่จะผุซ้ำในฟันซีกนั้น หรือผุใหม่ในฟันซี่อื่นๆได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพช่องปากของเราให้ดีนะคะ อาจารย์ทีพอจะบอกได้ไหมคะว่าการดูแลสุขภาพช่องปากที่ดีเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะ
โอ้หลักๆเลยนะครับอาจารย์ต่ายก็คือเราควรที่จะแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะครับด้วยยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์อย่างน้อยสองนาทีนะครับแปรงให้ทั่วถึงทั้งช่องปากเนี่ยวันละสองครั้งร่วมกับใช้ไหมขัดฟันนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยก็ควรที่จะไปพบทันตแพทย์เป็นประจำนะครับเพื่อตรวจสุขภาพช่องปากนะครับอย่างน้อยปีละสองครั้งครับ
ไม่อยากให้น้องฟันผุก็เลยต้องพาน้องมาหาหมอกันไว้ก่อนค่ะ จริงๆแล้วถ้าเรารู้ก่อนว่าลูกจะเสี่ยงฟันผุก็คงจะดีกว่าไหมคะคุณแม่
ปัญหาของการเกิดโรคฟันผุนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคู่ปรับกับทันตแพทย์มาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ ฟันผุเนี่ยเป็นโรคที่มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างร่วมกัน